เขานิ่งเงียบไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขายังไม่ดีแค่นั้นเอง เขาแค่ยังรู้สึกไม่โอเคแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาลืมคุณไปจากใจ ที่เขานิ่งเงียบไปเขาแค่ยังรู้สึกไม่โอเคแต่ไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าที่นิ่งเงียบไปเนาะมันมีความรู้สึกไม่สบายใจอยู่มันยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ยังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ยังจัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณไปจากใจแล้วไม่ใช่เลยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ที่เขานิ่งเงียบไปต้องบอกเลยว่าเขากำลังเคลียร์หัวจิตหัวใจของตัวเองอยู่หากทะเลาะเบาะแว้งกันงอนกันไม่พอใจกันนะหรือว่ามีการสื่อสารที่ไม่ดีต่อกันในช่วงที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันมีความไม่เข้าอกเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ที่เขานิ่งเงียบไปไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณไปจากใจแต่เขาแค่กำลังเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่กำลังจัดการอารมณ์จัดการความรู้สึกของตัวเองให้ดีอยู่นะ คือต้องบอกว่าเขารู้ดีว่าถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันในช่วงเวลานี้มันอาจจะบานปลายเขาอาจจะเผลอนะหรือว่าพลั้งเผลอพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีไปหรือบางครั้งบางทีถ้าเกิดเราใช้อารมณ์คุยกันในช่วงเวลานี้มันอาจจะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลายได้เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบเพื่อจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้เย็นลงก่อนนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเย็นลงแล้วเนี่ยนะเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมขอดูพลังงานหน่อยสิเอาติดต่อสิ ถ้าเขาเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะต้องบอกเลยว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะจะมาด้วยอารมณ์ที่เบิกบานจะมาด้วยอารมณ์ที่มีเมตตาจะมาด้วยอารมณ์ที่เป็นมิตรนะแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์นะยังดีอยู่เนาะเพราะนั้นแล้วต้องบอกเลยที่เขานิ่งเงียบไปนะไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณไปหมดหัวใจเพียงแต่เขากำลังจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่นะเคลียร์ตัวเองอยู่นะเพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนหรือบั่นทอนกันไปมากกว่านี้นะหากคุณทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีความไม่เข้าอกเข้าใจกันต้องบอกว่าที่เขานิ่งเงียบไปเขาแค่ไปเคลียร์ตัวเอง จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดีแค่นั้นเองเนาะแต่เมื่อเขาเคลียร์ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยเดี๋ยวเขาก็ทักมาเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาคุณเองเนาะ